Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Blood Strike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Blood Strike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับทุกคน ตั้งแต่ SCAR อัพ patch มานะครับ ก็โดน nerf เป็นว่าเล่นเลยนะครับผม จากควบคุมแรงถีบปืนเป็น ยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบ นะครับ แถมยังลด damage ในการยิงหัวอีกด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับผม ส่วนของแต่งนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะที่ผมแต่งไว้นะครับ compen ลด recoil นะครับ อันนี้ก็จะช่วยความนิ่งให้เรานะ เดี๋ยวใครจะใส่เก็บเสียงก็ได้ แต่ความนิ่งก็อาจจะหายไปสองนะครับ อ่ะ ผมใช้เป็น อ่า compen ลด recoil นะชิ้นแรกนะครับ ต่อไปลำกล้องนะครับ ลำกล้องยาว Ranger นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้ก็เพิ่ม อ่า ควบคุมแรงถีบปืนเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ ด้ามจับนะครับ ก็จะเป็นด้ามจับแนวตั้งเพิ่มความยาวนะครับ ไอตัวนี้ก็จะเพิ่ม อ่า ควบคุมแรงถีบปืนเหมือนกันนะ ก็จะตันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ส่วน scope นะครับ ผมจะใช้เป็น scope คูณสามนะครับ ก็ข้อเสียมันก็ความเร็วในการเล็งก็จะหายไปนะ จริงๆมันก็หายไปทุก scope แหละ แต่ผมคิดว่าคูณสามเนี่ยเป็นระยะที่โอเคที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะ ใครอยากลองเล่นคูณอะไรก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ท้ายปืนนะครับ ก็จะเป็นท้ายปืน ซี ที อาร์ นะ ซี ที อาร์ เนี่ยก็จะเป็นควบคุมแรงถีบแนวนอนนะครับ แล้วก็แนวตั้งนะ ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงนะครับ เราก็เลือกได้นะ เราจะใช้แบบไหนนะครับ ผมใช้เป็นแบบนี้นะ ในส่วนของกระสุนนะครับ ผมจะใช้เป็น magazine ห้าสิบ นัดนะครับ อันนี้ก็ยิงจุๆไปเลยนะ ความเร็วเคลื่อนที่ก็ลดลงเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ทุกคนแต่งนะว่าอยากได้แบบไหนนะ บางคนก็ใช้คูณหกอะไรพวกนี้ อันนี้ผมก็เอามาเล่นให้ดูนะครับผม เผื่อคนที่อยากลองเล่น SCAR ก็สามารถลองปรับแบบผมก็ได้นะ ความนงความนิ่งอะไรพวกนี้เราฝึกกันได้อยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่เราตั้งค่าอะไรต่างๆนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลย มาแล้ว โอ้โห มีคนไหมเนี่ย เฮ้ย มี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 เพื่อนใส่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบหาปืนนะครับ ไปช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนไม่ไหวนะ ปืนไปไหนหมดเนี่ย อุ้ย อาร์ พี จี ได้ อาร์ พี จี มาตอนนี้ เอาไปยิงใส่ก็น่าจะได้อยู่มั้ง <laughs> เนี่ย ตอนนี้มีปืน โอ้ย snipe snipe ไม่ค่อยอยากเล่นเลย เล่นยากเหลือเกินนะ มันไม่เหมือนเกมอื่นไง หรือว่ามันเล่นง่าย เราเล่นไม่เป็นเองหรือเปล่า โอเค เราได้ SCAR มาแล้วครับ SCAR ทอง อืม เพื่อนบวกตรงนั้น อุ้ย เพื่อนน็อก จังหวะนี้ถือ SCAR ทองไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดปุ่มติด อยู่ไหนอะ เฮ้ย นี่ไง อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อาร์ พี จี ป้อม เอ้า มันลงมาตอนไหนเนี่ย โอ้โห โดนลูกซอง ตายแล้ว รอยาวเลยทีนี้ แน่ โดนจนได้นะครับ มันเนียนมานะ เดี๋ยวเพื่อนดูเพื่อนยิงไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวแตก หัวแตก นี่ SCAR แบบของจริงบอกไว้เลย ไม่มีปืนไหนสู้ SCAR แล้ว ซีซั่น อ่า skin ปืนรอบหน้าขอเป็น SCAR แล้วกันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม้เบสบอลฟาดป่ะ <laughs> อุ้ย น็อกสิ โดนพิษน็อกสิ นี่ ยิงก้น บอกเลย SCAR ยังไงก็เป็นลูกรักอยู่ดีนะ เอ เค ลูกรองแล้วกันนะ ยกให้เอา SCAR เป็นลูกรักเหมือนเดิมแหละ ปรับยังไงก็คิดว่า SCAR ก็ยังดีอยู่นะครับ จริงๆมันก็อยู่ที่คนเล่นด้วยแหละ บางคนถนัดปืนนั้นปืนนี้นะครับ แล้วพอมันเล่นไปเรื่อยๆมันชิน แล้วมันจำจุดจำตำแหน่งในการยิงได้อะ มันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเราจะยิงแต่ จุดสำคัญของฝั่งตรงข้ามนะครับ ประมาณนี้ เพื่อนซื้อโหลดเอานะ เราขาดห้าสิบบาทอะซื้อกระสุนอะ ตัวเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ สกามาแล้ว โอ้โห สกาทอง มันเงาสวยจริงๆเลยนะครับ อยากซื้อกระสุนนะ แต่ไม่มีห้าสิบบาท ไม่อยากขอเพื่อนเลย ไม่เป็นไร เราไปข้างหน้าแล้วกันนะ กระสุนเรายังพออยู่นิดนึงมั้ง แม็กหนึ่งชุดหนึ่ง ห้าสิบนัด วิ่งไป มีคนไหมเนี่ย เดี๋ยวยี่เจ็ดสิบสี่คนนะโหเรายังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยนะเนี่ย อยากฆ่าสักตัวสองตัวนะ อย่างน้อยมันก็ได้ดูเท่หน่อยเวลาจบเกมไปเราจะได้ <laughs> มีคิวนะ จบไปไม่มีคิวนี่แบบ โอ้โห อายมาก อุ๊ย ตรงนี้หนึ่งตัว เรียบร้อย นิ่งๆ นิ่งกิบ นิ่งกิบ ถึงจะลดความนิ่ง เดี๋ยวเล็งก่อน พยายามคุมปืนนะทุกคน ไม่ใช่แบบยิงไม่คุมปืน อันนี้ผมคุมนะครับ กดลงมานะ เพราะว่ามันจะเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมต้องกด อ่า ปืนลงมา เฮ้ย ตรงนี้มี มี มี ซื้อกระสุนตรงนี้แล้วกัน โอเค สวย นี่ เติมกระสุนแป๊บ ข้างหน้ามีคนไหมอะ อุ๊ย ตรงนี้มีเหรอ แหม เสร็จโจรเลยแบบนี้ อุ๊ย เพื่อนน็อก เอส เก้า ว่ะ ตัว เอส เก้า อุ๊ย อุ๊ย มันเป้ามันดูดอะไรเนี่ย เป้ามันดูดหินเหรอ ผมจะเล็งคนนะเนี่ย มันไปดูดหินเฉยเลย ผมลากไม่ไปอ่ะ เพราะมันดึงกลับมาหิน อุ๊ย สองตัว เอาไงดีวะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย งง งง ขอยิงตัวสักตัว น็อกสักตัว อุ๊ย เรียบร้อยหนึ่งตัว เอ้า วิ่งขึ้นไปทำไมอีก <laughs> อยู่ข้างล่างเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย มันไปไหนละ เจ๊เอ๋ โอ้ย เล่น เล่นนักแอบอ่ะ อืม อืม น็อก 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 มีอีกตัวหนึ่ง ตรงนู้น ขอเข้าหัวหน่อย อืม อืม เรียบร้อย สวย โอ้โห ชลมุนจัดเลย อุ้ย มีตรงนู้นยิงมาอีก ขอหน่อย อุ้ย ดีด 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 ตรงไหนวะเนี่ย น็อก โอ้ไม่น็อกอีก น็อกไป น็อกไป อุ้ย ติดถัง โอ้โห นึกว่าจะไม่น็อกซะแล้ว โอ้ย เสียวจริงเมื่อกี้ ขอซ้ำก่อน ไม่ใช่ซ้ำดิ ยิงน็อก อุ้ย มาอีกตัว อุ้ย ใจเย็น ไอ้หนุ่ม โอ้โห เยอะจัง เอสเก้า โดนลุม สองตี้ กี่ตัววะเนี่ย หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งลุมห้า หนึ่งลุมหก ไม่ดิ เราไม่นับไอ้ตัวไก่แล้วกันนะ หนึ่งลุม ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งลุมสี่แล้วกันเนาะ มันเข้ามาชาร์จ เอานับแค่ตัวเข้ามาชาร์จก็พอ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ หนึ่งลุมสี่ ตัวไกลๆก็ถือว่าเราไปหล่อยเขาแล้วกัน <laughs> ก็เขามาเป็นเป้าให้เรายิงอะครับ มันก็ต้องยิงดิ เออ มันล่อหน้าล่อตาเหลือเกินนะครับ เมื่อกี้ อุ้ยแต่ชลมุนมากเลยนะ โห ใจหายใจแป้วหมดเมื่อกี้ นึกว่าจะน็อกแล้ว ยังดีไงที่เรามีไหวพริบเก่งนะครับ โจปาโจปา ยิงไม่โดนนะ หมายถึงมันนะ ยิงไม่โดน แต่เรายิงโดนไง เออ อุ้ย ข้างหน้ามีคนยิงกัน อุ้ย มีคนชุบด้วย กี่ตี้ครับเนี่ย เหลือหกสิบคนแล้ว สิบเจ็ดตี้ อุ้ยอุ้ย เอา นึกว่าคน ป้อมนี่เอง เดี๋ยว เดี๋ยวดูข้างล่างก่อน อยากขึ้นไปนะ แต่กลัวโดนแบบทุกกระสุน โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย สามตัว โอ้โห ยิงไม่น็อก เอาไงดีอะ อืม ดูตรงนี้แป๊บ เผื่อมันโผล่มาตรงหินตรงนี้ เราจะได้ยิงได้ เฮ้ย นู่นไง นู่นไง อุ๊ย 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 เจ็บ เจ็บ แต่ไม่น็อกนะ เจ็บนะ แต่ไม่น็อก เดี๋ยวเรา เนียนขึ้นไป อุ๊ย มันล็อกเพื่อนดีนะ ไม่ได้ล็อกเรา อุ๊ย วิ่งดีวิ่ง เออ เร็วๆ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ละ แล้วตรงนี้ขึ้นไงเนี่ย เอ้า ขึ้นไม่ได้เหรอ เอ้า มันขึ้นไม่ได้เหรอ เออ ไม่ขึ้นก็ได้ อุ๊ย เพื่อนน็อก มาแล้วเพื่อน อดใจรอแป๊บนึง กำลังเสริมมาแล้ว มานี่เลย เข้าหัว อุ๊ย <laughs> ยิงไงวะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย น็อกดิ โอ้โห ไม่น็อก มันหนีทันอะ มันไปเอาเพื่อนปะเนี่ย มันไปยัดเพื่อนเราปะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ใจเย็นใจ โอ้โห ไม่รู้จะล็อกตัวไหนเลยทีนี้ เอ้า ก็คิดว่ามันจะไปเอาเพื่อน แห้งอีกแล้วครับ อืม น่าเจ็บใจจริงๆ ขออย่างเดียวอย่า อย่าเอาปืนผมไปแล้วกันนะ ปืนเทพ ปืนเทพ โอ้ เราอุตส่าห์ฝ่าฟัน ฉากเสี่ยงตายมาได้หลายฉากนะ เรามาแห้งฉากนี้ได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเราเข้าหัวแล้วเก็บคู่นะ อื้อหือ เป็นฉากที่เพอร์เฟกต์จริงๆ ไปเดี๋ยวเรา ไปลุยต่อนะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนตอนนี้ เฮ้ย ตรงนู้นมีคนอ่ะ อุ้ย เพื่อนน็อก ตรงไหนเนี่ย นิดเดียว นิดเดียว อื้อหือ เรียบร้อย มานี่ นี่ เมื่อกี้ยิงเราเหรอ ตีนี้ ยิงเราเหรอ อุ้ย ทีเก้าศูนย์ ขอยืมหน่อยแล้วกันนะ นี่ไง ยึดยึด ถือว่าตายแล้วก็ต้องโดนยึดนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เงินไม่พอ ยู เอ วี มีอยู่ สามพัน เดี๋ยวสลับปืนก่อน ชอบกดผิดนะ สลับตำแหน่งกัน อุ้ย ผมโดนล็อกว่ะ อันนี้เป็นของคนอื่นนะ ไม่ใช่ของเรานะ เนี่ย ไอเสาอากาศเนี่ย เวลาคนอื่นเก็บนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเราอะ ภารกิจของเขาอยู่ใกล้ๆเรามันก็จะขึ้นนะ เราไม่ใช่ภารกิจของเรานะ เราสามารถดูภารกิจของเราได้ที่ตรงอ่าใต้ชื่อเพื่อนนะครับ ปาร์ตี้อะ มีไหม แถวนี้ ข้างหน้าปะ ตรงไหนเนี่ย ชูวับ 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 โบ๊ะบะ อ่า เรียบร้อย โผล่มาแบบนี้ก็ตายสิครับ มา ยู เอ วี ไป อุ้ย มีตรงนู้นด้วย อุ้ย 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 ใจเย็น เดี๋ยว นี่ไง จุกหน่อย ก้มหน้าไปหน่อยเมื่อกี้ อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย อยู่นู่น อยู่นู่น มานี่ มานี่ อืม หัวแตก อีกตัวหนึ่ง แตกไหม ซ้ำหน่อย ขอซ้ำ สวย มา มา ยิงทะลุนะ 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 บอกเลย เราโดนล็อกนี่หว่า โดนล่าด้วย ขอฮิวเลือดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยฮิวใจ นั่นแหละ ให้เพื่อนวิ่งไปบวกแล้ว ขอด้วยสิ ขอมีส่วนร่วมหน่อย มือกำลังมาเลยตอนเนี้ย ควงซามูไรรอแล้วเนี่ย ยู เอ วี อุ้ย ตรงนี้มี แต่เล่นแบบนี้สนุกนะ ถ้าแบบยิงได้แล้วเรามันมีความมั่นใจในการที่เราเล่นน่ะ มันความมั่นใจในการยิงอ่ะ คือมันจะทำให้เราเกมสนุกขึ้นอีกเยอะเลย ทำให้เราแบบเล่นได้ไม่เครียดนะครับ เล่นได้สบายๆนะ ถ้าเราแบบจริงจังแบบกดดันตัวเองมากเกินไป มันจะทำให้เรายิงไม่ออกนะครับ เราทำให้เรากลัวนะ บางทีเราวิ่งเข้าไปเนี่ย กลัวยิงไม่ได้นะ ไอ้พวกจุดๆเนี้ย มันทำให้เราแบบไขว้เขวนะครับ ไม่กล้าเล่นนะ ถ้าเราคิดแบบนั้นอ่ะ บางทีเราอาจจะกล้าเล่นก็ได้ แต่เรากลับคิดแบบนั้นไปก่อนไง มันก็เลยแบบทำให้กลัวๆกล้าๆ เวลาเวลายิงอ่ะ เราก็ยิงไม่เต็มแม็กไง ยิงไปแป๊บเดียวเราก็หลบ กลัวตายอ่ะ เดี๋ยวดูอย่างผมนะ วิ่งหมดไม่สนด้วย เพื่อนมีตังค์ชุบ <laughs> มีอะไรเรียกเพื่อนครับ มีปัญหาอะไรก็เรียกเพื่อนได้เลย เจอไหม เฮ้ย มีรถมา ต้องหาที่แอบก่อน อยู่ไหนอะ จอดไหม ไม่จอดฮะ อืม ขอยิงหน่อย อุ้ยอุ้ย ใครเนี่ย น็อกดิ น็อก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  โอ้โห สวย ขอลั่นตัวนี้ อยู่ไหนอะ อุ้ย มานี่ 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 โอ้ย แอบอะ แอบอะ อืมอืม น็อกน็อกน็อก สวย มีขวาอีก ขวาคือตรงไหน ซอกเขาเหรอ น่าจะบอทไหม ยิงแบบเนี้ย เจ๊ อ่ะ ไม่เจอเว้ย แต่บอทนี่ล็อกเป้า ล็อกเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยิงปุ๊บเข้าหัวปั๊บ ไม่เข้าหัวเลยเข้าตัว เวลาเห็นไหมเมื่อกี้ผมยิงมันอะแล้วปืนมันลั่นเข้าตัวเลย โคตรคมบอท บอทอย่างคม ข้างในเมืองอะ
Let's jump out here.
ปะปะ อุ๊ย ภารกิจเสร็จ ไม่ดิ เออ เสร็จ เราล่าเหรอ หรือว่ามันล่าเรา ตรงนี้มีคน คนหรือบอทเนี่ย อุ๊ย ขอยิงหน่อย ขอยิงสักตัว น็อกไป หนึ่ง สวย พี่สวย น็อกอีกตัวไหม สอง สวย โอ้โห ได้สองตัว เกือบได้สามละ เราไปเคลียร์ในเมืองต่อนะครับ สกาดูสัก หลังจากที่ทุกคนดูคลิป เอ็ม โฟร์ นะ แล้วมาดูคลิปสกาที่ผมเล่นน่ะ มันต่างกันเยอะเลยนะ ในการที่ผมเล่น เล่นเนี่ย รู้สึกสกามันเข้ามือสุดแล้ว ลองเปรียบเทียบดูครับ เอ เค สกา เค เอ จี เอ้ย เออ เอ็ม เค สกา เค เอ จี แล้ว เอ็ม โฟร์ ลองเปรียบเทียบดู คลิปที่ อ่า พิวๆก็ส่วนมากจะเป็นสกาซะมากกว่านะ ใครอยากลองเล่นฝึกเล่นก็ลองตามแบบผมได้นะครับ อุ๊ย ขอหาตัวเข้าไปข้างหลัง โอ้ วิ่ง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  มาแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย หาย นี่ นี่อยู่นี่ นี่ อืม อืม เจ็บ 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 เรียบร้อยเลย เรียบร้อยไปเซ สวย หมดยังแถวเนี้ย เฮ้ย มีร่มร่อนนะ อุ้ยอุ้ย เจ็บ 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 ใจเย็นไอ้หนุ่ม ขอสไลด์หน่อย อุ้ย คิดว่าสไลด์เป็นคนเดียวเหรอ
Using a bandage.
เกือบแห้ง ปืนพกก็โคตรแรงเลย ข้างบนเหรอ เฮ้ย ข้างล่างมีอีกตัวนึง อุ้ย เข้าหัว เข้าหัว เรียบร้อย อุ้ย ตรงนู้นวิ่งทำอะไร น็อก ไม่น็อกอีก หืม มานี่สิ อยู่ไหน ไม่ฆ่าหน่อยไอ้หนุ่ม
Entering assassination state.
อยู่ข้างบนเว้ย เรามี skill ล่องหน อุ้ยนี่ไงเจ๊เอ๋อุ้ย อุ้ย ไม่น็อก อุ้ย มืด มืด อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย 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 เจ็บ เมื่อไรก็โทษ เออ ไม่ใช่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็น่าจะฆ่าได้ไหม น่าจะได้ตัวสุดท้ายมั้งตัวนี้ เป็นไงฮะสำหรับคลิป SCAR patch ล่าสุด ถือว่าโอเคนะ ใครอยากลองเล่นหรือไม่มีปืนใช้ก็ลองเล่นดูนะครับ ยังไงถ้าหากชอบลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้า ใครที่อยากเติมเงินก็ richmanshop นะครับ ใต้คลิปเลย นะครับผม ไปละ